สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ว่างหันได้รับโทรศัพท์จากยายแก้วนะครับเพิ่นอยู่โค้งหนองนาเพิ่นบอกว่าพ่อใหญ่ชาวทุ่งเตรียมตอกไว้ทำมัดเขาจักพันได้แต่หมายถึงพันเซน นะครับก็หมายถึงว่าเขาจะได้พันฟอนเพื่อไว้นะครับว่า เขาม่านแล้วอาจารย์เขาม่านแล้วก็คือหมายถึงเขาตั้งท้องพร้อมจะออกห่วงแล้วว่าเถอะให้ชาวทุ่งจักตอกไว้นะว่าซั่น มันก็แล้วพร้อมพระซะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ขวัญใจชาวทุ่งบ่เคยจักตอกเลย <laughs> นะครับเอาแต่ก่อนเนี่ยจะเฮ็ดจังไดแต่ก่อนนี่นะครับเขามันสูงหลังจากเกี่ยวเขาพ่อฟ้อนแล้วเขาก็ตัดต่อเฟืองใส่คือเกาะต่อเฟืองจำขี้ดินว่างพาดใส่ในฟ้อนเขานะครับเพื่อจะใส่ไอ้ต่อเฟืองตัวนั้นแหละต้นเฟืองต้นเขาตัวนั้นแหละมัดนะครับมัดฟ้อนเขานะครับตากได้ประมาณจัก2แดดหรือ3แดดหลังจากเฟืองตัวนั้นยุบ ยามมื้อเช้าน้ำหมอกลงจัดๆเนี่ยนะครับไอ้เฟืองตัวนั้นมันจะอ่อนนิ่มเขาก็บิดบิดบิดใส่กันแล้วส่วนปั๊บแล้วก็หมุนหมุนหมุนเกี่ยวไว้เมื่อมันแห้งจะแน่นดีปะยังบ่ได้ยากน้ำตอกน้ำหยังนะครับพี่น้องก็ง่ายอยู่แต่ซุมื้อนี่ต้นเขามันบ่ได้สูงปานนั้นนะครับบังเอิญเป็นเขาพันเตียงสิบ่พอสิเฮ็ดแต่เป็นแนวมัดได้นะครับก็จำเป็นต้องจักตอกก็คือเอาไม้ไผ่มาเหลาเป็นเส้นบางๆเพื่อใส่เป็นตอกมัดนะครับพี่น้องเขาเอิ้นว่าตอกมัดเขาซึ่งจะยาวกว่าตอกมัดก้านะครับพี่น้องเพราะว่าเขาเป็นฟอนใหญ่ นะครับก็จะชาวทุ่งก็ล่องมาแล้วบัดนี้นะครับพี่น้องโดยการเตรียมไม้มาไว้นะครับเตรียมไม้ เป็นไม้เครื่องแก่เครื่องอ่อนเนาะนะครับพี่น้องนี่นะครับเป็นไม้จังซี่นะครับ เตรียมไว้ตัด สาเหตุเส้นตอกนะครับพี่น้อง ลองดูเนาะเป็นอะไรบ่เคยจักตอกพี่น้องมันจะเป็นตอกให้บ่นะครับ ว่าพันเส้นว่าซั่นพันหนึ่งว่าซั่นฮ้อมันจะบ่เฮ็ดอยู่เป็นเดือนบ่ส่วนจะได้เป็นพัน นะครับพี่น้อง คือเพิ่นพาจักสินะครับผู้เฒ่าเก่าเพิ่นนะครับเพิ่นสิพาจักสินะครับหลังจากเฮาได้ไม้มาแล้วครับ โดยการจิ้มมีดต้องใช้มีดคมๆเข่าๆบางๆเจ้านะครับจิ้ม แล้วก็ค่อยยู่นะครับยู่เพื่อบ่ให้มันนั่นเสียวไปทางไหนนะครับ โบมือเนี่ยค่อยกำกับไว้นะครับพี่น้อง นะครับ ตรงคอมันจะสิค่อนข้างจะยากแล้วนะขมีดบ่คมเลยก็จบแล้วนะพี่น้องเนาะ อย่าไปจับบางอย่าไปจับผิดที่พี่น้องนะครับนอกจากจะลุยใส่มือแล้วมันยังเงิน มันจะเสียวได้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปเพื่อเสร็จสินหนึ่งพี่น้องก็เลย บ่เป็นนะบ่เป็นครับบ่เป็น อยากเสียวอีกต่างหาก โซ่โซ่โซ่ มันบอกไปทั่วฉันน่าจะเกี่ยวจักตัวไปเนี่ยนะ นะครับ โอ้คือแตกอย่างตายออกมามันจะได้เส้นซ้ำเนี่ยพี่น้องหนาบางกันแล้วแต่เขาอยากเอาเนาะตอกมัดเข้ากับเส้นหนาๆเจ้าหน่อย เส้นหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเป็นนาทีพี่น้อง นะครับถ้าพันเส้นก็คือพันนาที มันจากชั่วโมงละพันนาทีชั่วโมงหนึ่งก็แค่60นาที10ชั่วโมง600นาที พันชั่วโมงเมื่อยมันก็เกือบ20ชั่วโมงหมดแล้วแต่บ่มีเวลาเป็นนั่งจักฮอด20ชั่วโมงพะนะพี่น้องนะครับ นะครับ ก็เลยแฟนคลับท่านหนึ่งแนะนำว่าชาวทุ่งเจ้าสิยากหยัง เขาขายเครื่องจักตอกอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวลองสั่งมาเบิ่งดูซั่น เอ้า ก็ลองสั่งมาเบิ่งพี่น้อง เครื่องจักตอกนะครับ เนี่ยออกมาเป็นหน้าตาจั่งซี้นะครับ เขาเพิ่งมาส่งว่าหั่นนะครับ เอามาลองใส่ๆเบิ่งแล้วล่ะนะครับ เขาเบิ่งในวิดีโอกันหลายรอบแล้ว สอดเข้าไปดึงพรวด สอดเข้าไปดึงพรวด คือง่ายแท้ซั่นเด้อนี่ ง่ายครับ มันง่ายคือจั่งเฮ็ดอยู่ในวิดีโอ พันเส้นนี่ภายในแรงเดียวเท่านั้นแล้วพี่น้องเนาะนะครับ จะดึงพรวดดึงพรวดนี่ อ่ะ เรามาลองเบิ่ง ทีแรกมันก็บ่พรวดคือเขาแล้วเนาะ ซั่วสิได้นะครับ อ่ะ นะครับ พี่น้องนี่นะครับ เขาจะให้บาง จะให้ มาเบิ่งองค์ประกอบของเขาดีก่อน ข้างหลังเป็นสปริง สปริงดันขึ้นเพื่อให้ตัวนี้มันดันเส้นไม้นี่ไว้นะครับ เพื่อให้มันเดินเสมอนะครับ ส่วนน็อตสองตัวนี่ก็ยึดใบมีด ใบมีดโดยใช้ใบมีดคัตเตอร์ธรรมดานี่พี่น้องนะครับ ส่วนอยากให้มันหนามันบางก็ตอกทางใต้ เพราะว่ามันจะเป็นน็อตยู้ฐานตัวนี้ขึ้น ฐานเหล็กตัวนี้นะครับนี่นะครับ ถ้าขันเข้าไปทางใน ขันเข้า หมายความว่าขันเข้า ขันให้น็อตมันจมเข้าไปเลย โอ้โห โทษบาด โทษบาด นี่แหละบ่ได้พอเส้นครับ เมื่อขันเข้าไปมันจะดันไอ้ฐานเหล็กตัวนี้ขึ้น จะเฮ็ดให้ช่องว่างระหว่างฐานเหล็กกับใบมีดนี่ตีบลง ก็คือหมายถึงจะได้เส้นตอกบาง ถ้าคายออกนะครับ พี่น้อง ไอ้ฐานตัวนี้จะต่ำลงนะครับ หมายถึงว่าช่องว่างระหว่างใบมีดกับฐานอันนี้จะกว้างขึ้น ก็จะได้เส้นหนา อ่ะ ขวัญใจชาวทุ่งใส่พอดีแล้ว ลองเบิ่งจักเส้นสองเส้นบ่นะครับ พี่น้อง เครื่องจักตอกนะ อ่ะ เส้นไม้ยังบ่ทันเสมอเนาะนะครับ ที่จริงต้องเหลาให้มันได้กว่านี้พี่น้องนะครับ มาลองมาดู เห็นเขาเฮ็ดในวิดีโอคือดึงพรวด ดึงพรวดงามแต่สนิทเลย จะออกมาเป็นเส้นจังซี่พี่น้องนี่นะครับ อันนี้หน้าไม้บ่เสมอเนาะพี่น้องเนาะ หน้าไม้บิดนะครับ คันหน้าไม้เสมอเนี่ยมันจะออกมาเป็นเส้นเสมอ อันนี้หน้าไม้บิดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเหลาให้มันเสมอกันซะก่อน ที่จริงมันต้องเหลาเอามีดนี่เหลาซะก่อนเนาะ เหลาจังซี่นะครับ เหลาให้มันเสมอซะก่อนนะครับพี่น้อง เหลาให้หน้าไม้เสมอซะก่อน ก็หมายถึงว่าไม้ที่เฮาจะเอามาเนี่ย เฮาต้องเตรียมให้มันพร้อมซะก่อนนะครับ จะมาสุบเข้าไป ต้องคัตเตอร์เข้าๆเนี่ยพี่น้องนะครับ เมื่อจักไปได้ระยะหนึ่งละ คมมันเบิดนะครับ เมื่อคมเบิด เฮาก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนโดยการคายน็อตตัวนี้สองตัวออก แล้วก็เคลียร์ใบมีดดึงออกข้างๆนะครับ เอาคัตเตอร์ตัวใหม่มาใส่ หักเปาะให้มันพอดีกับตัวนี้ก็สุบเข้าไป อ่ะ ง่ายๆเนาะ เห็นเขาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เอา ขวัญใจชาวทุ่งจะทยอยจักตอกบัดนี้นะครับ พันกับพันต่อไปก็มีเครื่องไม้เครื่องมือจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ มันจะออกมาจังซี่พี่น้องนี่ ออกมาจังซี่ หลังจากว่าพอดีเฮากำได้ เฮาก็ดึงจังซี่เลยนี่ นะครับนะ ออกมาเป็นเส้นจังซี่เนาะ อ่ะ นี่มัดได้บ่นี่ ได้นะครับ เครื่องจักรตอกว่าซั่นว่า นะครับเนี่ยจะเป็นเส้นจังซี่เลยเนี่ย จะได้อ่อนได้บางก็ปรับเอานะครับพี่น้อง สำหรับตัวนี้ก็พอดีแล้วเนี่ยเอาได้เลยนะครับพี่น้อง ส่งง่ายขึ้นอยู่พี่น้องนะครับยายแก้วเจ้าบ่ต้องย่านว่าบ่มีตอกมัดตัวนี้เขาได้เครื่องจักรตอกมาแล้วมีแต่จะไปปั่นเจ้าจักรแล้ววันหยุดนี่ <laughs> เอาไปปั่นยายแก้วเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับมันคือก็สิสั่งไม่จักเครื่อง ราคาก็ตามแล้วแต่ร้านค้าเด้อพี่น้องเด้อบ่ตายตัวเด้อราคานะครับ ขวัญใจชาวทุ่งซื้อมา100กว่าบาทรวมค่าส่งนำเนาะ เครื่องจักรตอกว่าซั่นพี่น้องนะครับอ่ะลองเบิ่งครับ ตอกมัดเข่าพี่น้องนะครับผู้เฒ่าเก่าเก่าเพิ่นจักตอกเพิ่นสิ ตากไว้เดินบ้านเต็มเป็นแถวขาวลากซุมื้อนี้มี ผู้ใดอยากมักง่ายก็หันก็บ่ต้องมานั่งจักบ่ต้องมาสั่งเครื่องอันนี้ สั่งตอกสำเร็จเลยเขาเฮ็ดเป็นโคนเป็นโคนแล้วอยากได้จักร้อยจักพันสั่งกันเลยมีขายซุมื้อนี้พี่น้องนะครับ มีไอ้มืออาชีพจักตอกขายโดยเฉพาะบ่ต้องมานั่งจักนั่งหยังที่แรกขวัญใจชาวทุ่งว่าสิเอาซั่นล่ะมันสิง่ายพวกอีหยังก็คือสิ มีแต่สั่งเอาซื้อแท้ว่าซั่นแต่สั่งซื้อเครื่องนี่ก็พอแห้งแล้วยายแก้วสิบ่จมอยู่บ่นี่ หัดจักในแม่เจ้าเฒ่าบ่แห้งแล้วบ่ว่านะครับหัดเฮ็ดได้ไหม เออาก็ซื้อเออาก็ซื้อต่อไปภายหน้าลูกหลานเจ้าสิเฮ็ดเป็นบ่มันก็สิบ่ซื้อแต่กำเจ้าบ่ว่านะครับตอกสำเร็จมีพี่น้องนะครับเขาเจ้าขายอยู่นะครับถ้าผู้ใดด่วนๆบ่มีเวลาเนาะก็เป็นตาซื้ออยู่ดอกนะ ครับเดี๋ยวจะจักให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยนะพี่น้องเนาะเครื่องจักรตอกนะ แต่ว่ารุ่นทันสมัยกว่านี้ก็มีพี่น้องนั่งหมุนจวดๆแล่นจวดเลยให้เสียบมอเตอร์ สอดไม้เข้าไปจวดจวดจวดมาเป็นเส้นเป็นเส้นเลยก็ได้ก็ราคาแพงขึ้น คันรุ่นมันคือสิสะดวกโพดเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพสำหรับผู้เพิ่นเฮ็ดตอกขายก็แม่นอยู่ดอกนะครับ อันเฮาอันจักใส่อัน มัดเข่าเฮาซื่อๆบ่ถึงขั้นนั้นก็ได้ละมั้ง มัดไปบ่ได้ก็สิมัดตัวมันก็ได้ละ คือออกมาครึ่งเดียวนึงครับ ขวานบ่อยากดีพี่น้อง จักตอกเงาบ่อยากปัญหาไปแล้วเนาะพี่น้องต้องจักตอกสั้นบ่เป็นปัญหานะครับคือตอกบ่มีขอบ่มีป้องเลยจะดึงง่ายนะครับพี่น้อง ดึงพวดดึงพวดพี่น้องอันนี้มันค่าขอมันนะครับ อ่ะได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับนะหลังจากหนามันเสมอแล้วครับได้เลย เครื่องจักรตอก เป็นจะได้กดเครื่องนี่ อ่ะใบมีดบ่อยากเสมอใบมีดบ่อยากคมเลยพี่น้อง ต้องมีคัตเตอร์เอาไปเปลี่ยน อ่ะ เครื่องจักรตอกพอนะ ได้เท่าใดก็เอาเนาะ ถิ่มเครื่องเอาเครื่อง <laughs> เอาบ่เป็นพี่น้อง คันผู้เป็นก็สิคล่องปานนี้จะดอกนะครับ เพิ่งได้มา ฮะ บ่ละ เบิดอีกจักลำสองลำบ่เลยจังสิคล่องเนาะพี่น้องเนาะ เบิดใหม่จักลำสองลำบ่เลยจังสิคล่องนะครับ ตอนนี้ยังใหม่ๆ พี่น้อง ของใหม่ อ่ะ ได้แล้วพี่น้อง อ่ะ เส้นตอกที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ พี่น้อง แล้วเราก็จะเอาไปตากบัดนี้ โอ้ มือยายแก้วสิบ่มุ่นบ่เนาะ <laughs> คือทรงหนาจังนะ อ้าว บ่เป็นหยัง ใครก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องจักรตอกนะครับพี่น้อง หน้าตาเป็นจังซี่เนาะ นะครับ คนลางคนก็อาจจะสลักสะเหลาให้มันงามกว่านี้ มีลวดลายรูปหัวพญานาคพญาเนิกก็ว่าไปนะครับ แต่การทำงานอันเดียวกันเนาะพี่น้องนะครับ เครื่องจักรตอกนะครับ เอา คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อใหม่ พี่น้องท่านใดที่ไฮ่เฮ็ดนาก็เตรียมเด้อ เครื่องจักรตอกกันเลยนะครับ อย่าไปซื้อเขา ค่อยจักค่อยเฮ็ดเอาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับเซียนแล้วบ่จำเป็นต้องเพิ่งเครื่องครับ ครับ บ่เพิ่งเครื่องกับมือละทื่นเลยนี่ จักจังซี่นะครับพี่น้อง จัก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 เข้าไป เดี๋ยวพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นสานติบข้าวเนาะ เพิ่นมีดคมๆ เพิ่นน่ะ มีดจักตอก มีดเหลาตอกน่ะ จักตอกเทื่อละบ่แม่นพันเส้นพี่น้อง 4,000 5,000 เป็นหมื่นเส้นก็มีนะ อันนั้นเพิ่นเก่งแล้วนะครับ ถือนับว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เฮาผู้รุ่นใหม่ วัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับพี่น้อง แม่นใหญ่ว่ารุ่นนี่มันก็ยังถือว่าวัยรุ่นอยู่ <laughs> นะครับ จักบ่เป็นก็ต้องอาศัยเครื่องทุ่นแรงแล้วเนาะ เทคโนโลยีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอา คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ จักตอกไว้ถ้ามัดข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย